สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรากำลังนั่งมอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo นะคะกำลังจะไปเก็บพลัมนะคะ ไปที่สวนพลัมนะคะ สารถีของเราก็คือป๊าป๊าโทมัสเฮดนะคะป๊าป๊าของคาร่านะคะกำลังขับมอเตอร์ไซค์นะคะ3ล้อ Duo นะคะพาเรานะคะ3คนแม่ลูกเนี่ยนะคะ ไปสวนพลัมเมอร์นะคะ เพราะว่าจะทำเค้กนะคะ ก็เลย ไปเก็บนะคะขี่มอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo นะคะ ไปเก็บลูกพลัมกันค่ะนะคะ สารถีของเราค่ะ <laughs> มอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo นี่นะคะ สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดก็คือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะป๊าป๊าโทมัสก็ อยากจะโชว์พาวนะคะว่ามันวิ่งได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อะไรประมาณนี้นะ มอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo คันนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ4/2เนาะ Duo 4/2นะคะ ผลิตในปี 1972 นะคะ รุ่นนี้จะผลิตแต่สีส้มเท่านั้นนะคะ จากปี 1972 มาถึงปัจจุบันนี่ก็รวมเป็น 49 ปีพอดีนะคะ จักรยาน3ล้อ Duo คันนี้มีอายุนะคะ 49 ปีค่ะนะคะ อายุเยอะกว่าต้อยไป 9 ปีนะคะ เพราะต้อยอายุ 40 นะคะ เนี่ยคาร่ามีความสุขนะคะ คาร่ามองวิวไปนะคะ คาร่าทำกระจกนะคะ กระจกของมอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo หักไปหนึ่งข้างนะคะ คาร่าก็แบบกลัวป๊าป๊ามาว่ามือข้างนึงก็เนี่ยค่ะ กระจกฝั่งนี้หายไปเลยเหลือฝั่งเดียวนะคะ คาร่าจับก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วหัก คาร่าก็เลยแบบงอยๆหน่อยนะคะ นั่งนะคะ จับกระจกอยู่นั่นแหละค่ะนะ กระจกที่หักนี่แหละค่ะ คาร่าเอามาจับไว้นะคะ จริงๆป๊าป๊ามาม่าไม่เคยว่าหรอก แต่คาร่าจะรู้สึกผิดอะไรประมาณนี้ เราก็บอกไม่เป็นไรนะคะ มาชมวิวนะคะ ยามเย็นเนาะนะคะ เมื่อวานตอนเย็นเวลาเยอรมันนะเนาะนะคะ ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ เราไปเก็บลูกพลัมกันเนาะนะคะ ก็ห่างจากบ้านไปไม่ไกลค่ะนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็จะแบบ อุณหภูมิดีหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ชมวิวกันไปเนาะนะคะ ยามเย็น 5 โมงเย็นนี่แหละค่ะนะคะ หลังจากคาร่ากับป๊าป๊าโทมัสกลับมาจากทะเลเนาะนะคะ หม่าม้าต้อยอยู่บ้านก็หน้าตาประมาณนี้นะ สิวเต็มหน้าเนี่ยนะคะ สิวไม่หายสักทีนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าป๊าป๊าโทมัสบอกว่าไปสวนพลัมกันนะคะ คืนนี้ทำเค้กกับคาร่า ก็เลยไปสวนพลัมกันนะคะ คาร่าก็จะง้อยๆนะ แต่ว่าคาร่าไปเล่นน้ำทะเลนะมีความสุข แต่ก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์3ล้อคันนี้นะคะ คาร่าทำกระจกหักนะคะ กระจกข้างขวาของมอเตอร์ไซค์3ล้อ Duo นะ ก็เลยแบบ นั่งก้มหน้าก้มตาจับนะคะ กระจกอย่างเดียวเลยนะคะ ป๊ามาม่าไม่ว่าหรอกนะคะหักก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคาร่ากลัวแบบป๊าป๊าบอกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้นะมีอายุเยอะนะ 49 ปีอะไรเนี่ย พอคาร่าทำหักคาร่าก็โอ้รู้สึกผิดป๊าป๊าบอกไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่อยากให้ลูกมีความรู้สึกผิดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ป๊าป๊าโทมัสก็ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ กินลมชมวิวไปนะคะเร่งความเร็วสูงสุดนะคะ 40 นะเมื่อกี้ถึง 60 เพื่อว่า ให้ทุกคนดูว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้นะสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุด 60 นะคะแต่ว่าป๊าโทมัสไม่ขับไวนะคะ 40 นะคะ 40 นี่คาร่าไปทะเลคาร่าจะปล่อยผมเต็มที่มาม่าต้อยไม่ได้ไปนะคะมาต้อยอยู่ที่บ้านวันนี้ ทำความสะอาดพรมเนาะนะคะ ก็สักพักหนึ่งก็จะถึงนะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปจริงๆก็ไม่ไกลนะคะไม่ไกล ก็ประมาณ 10 นาทีกว่าได้นะเพราะว่าทั้งไปและกลับเนี่ยนะเก็บพรมอะไรเรียบร้อยใช้เวลานะคะประมาณ 30 นาทีนะทั้งไปทั้งกลับทั้งเก็บพรมนะคะ มาม่าต้อยไม่ได้เก็บนะไปนะคะมาม่าต้อยกับคาร่าไปเล่นป๊าป๊าโทมัสเก็บคนเดียวนะคะ ชมวิวกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ชมลีลาของป๊าโทมัสนะคะ ชมบรรยากาศชมวิวป๊าโทมัสขับมอเตอร์ไซค์ดูโอนะคะ จะขับเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะที่อากาศแบบดีๆหน่อยถ้าหน้าหนาวนี่ขับไม่ได้เลยค่ะหนาวเย็นขนาดนี้มาม่าต้อยหนาวแต่คาร่ากับป๊าโทมัสเขาโอเคนะสองคนเนี่ยนะคะร้อนนะคะแต่ว่ามาม่าต้อยนี่หนาวตลอดนะคะ อันนี้ก็คือเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้วเตรียมกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆขานะคะอันนี้ก็คือสวนพลัมนะคะ ไม่ได้ถ่ายช่วงเก็บให้ดูนะคะเพียงแต่ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะคะ กลับกันแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย